น้องเทนนิสพานิพักษ์นะครับล่าสุดได้แชมป์เทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ final ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับสร้างสถิติเป็นเจ้าของแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์มากที่สุดของประวัติศาสตร์เทควันโดหญิงโลก
ครับ
สิบสอง รายการนะครับทั้งหน้านี้นะครับ
แล้วโค้ชเขาก็เข้มงวดนะถือว่าโค้ชก็เก่งมากนะ
อืม
โค้ชเชนี่สุดยอดนะเป้าหมายเนี่ยต้องคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้
ใช่โค้ช
ภูกระดึงจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะว่าเขาจะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง
อืม
แล้วจะดีกับภูกระดึงจริงหรือพอมีข่าวออกปุ๊บก็เกิดปัญหาปั๊บนะคะเพราะว่าหลาย
อืม อืม
ยังไงพี่
หลายฝ่ายเขาคิดไม่ตรงกัน
และฝ่ายไม่ยอม
อืม
เขาบอกว่าเสียงแตกแหละเป็นประเด็นที่ถกเถียงในโซเชียลว่ามีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการสร้างกระเช้า
อืม แสดงความยินดีและต้อนรับกลับบ้านสำหรับน้องเทนนิสพานิพักษ์นะครับล่าสุดได้แชมป์เทควันโดเวิลด์กรังด์ปรีซ์ final ที่เมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษนะครับสร้างสถิติเป็นเจ้าของแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์มากที่สุดของประวัติศาสตร์เทควันโดหญิงโลก
ครับ
สิบสอง รายการนะครับเมื่อคืนเธอก็ได้ไปออกไลฟ์ผ่านเพจ Facebook ว่าหลังจากคว้าแชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์ที่อังกฤษมาตอนนี้ได้ตั๋วลุยโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะคะแนน ranking อันดับหนึ่งของโลกนะครับ
เลิศ
ครับ
ซึ่งการที่ได้แชมป์เวิลด์กรังด์ปรีซ์นี้คือ final ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะก่อนหน้าจะไปแข่งขันเจ้าตัวเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีนะครับ
ครับ
อืม
แต่กัดฟันสู้ทั้งลดน้ำหนักกินยาซ้อมจนสามารถทำสำเร็จคว้าแชมป์มาครองได้นะครับทั้งหน้านี้นะครับ
แล้วโค้ชเขาก็เข้มงวดนะถือว่าโค้ชก็เก่งมากนะ
อืม
โค้ชเชนี่สุดยอดนะ
ใช่โค้ชเช
อืม
โค้ชเชเนี่ยเขาปั้นมาตั้งแต่วิวเยาวภาแล้วก็มาปั้นน้องเทนนิสต่อนะครับ
ใช่ใช่ เขาได้สัญชาติไทยแล้วด้วยนี่ได้แล้วได้แล้วค่ะ
ได้แล้วดีใจด้วยกับโค้ชเชนะครับด้านโค้ชเชนะครับยอมรับว่ากดดันไม่น้อยแต่ปีหน้าต้องดีกว่านี้นะครับหลังจากปีนี้เนี่ยเจออุปสรรคมาไม่น้อยนะครับโดยจะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมที่สุดนะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป้าหมายเนี่ยต้องคว้าเหรียญทองโอลิมปิกให้ได้ผม
นี่
อืม
ว่าได้เทนนิสเก่งมาก
เนาะ
อืม
เก่งมากเทนนิสอะ
เพราะว่าอะไรมาตลอดการแข่งขันการแข่งขันเทควันโดของน้องเทนนิสเนี่ยนะเขากวาดแชมป์ทุกระดับที่มีในโลกนี้เลยนะเขากวาดมาหมดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโอลิมปิกเอเชียนเกมซีเกมชิงแชมป์โลกชิงแชมป์เอเชียแกรนด์สแลมเวิลด์กรังด์ปรีซ์กีฬามหาวิทยาลัยโลกหรือแม้แต่แชมป์เยาวชนยูโทโอเปียโอลิมปิกเขาก็ทำมาแล้วนะคะสำหรับเป้าหมายสูงสุดของน้องเทนนิสนะเธอบอกว่าที่ยังไม่มีนักกีฬาคนไหนไปถึงเขาบอกว่าเขาจะคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเป็นสมัยที่สองสำหรับโอลิมปิกเกมสองพันยี่สิบสี่ในปีหน้าที่กรุงปารีสฝรั่งเศส
ครับ อืม
อืม
เธอจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการกีฬาไทย
ใครเคยไปภูกระดึงกันบ้างเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเคยไปหนูเคยไปเดินขึ้นไปเหนื่อยนะต้องแข็งแรงเลยแหละ
ใช่ คือ ภูกระดึงเนี่ยเสน่ห์ของมันก็คือการเดินขึ้นภู
การเดินการเดิน
อืม
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ระหว่างที่เป๊กเดินขึ้น
นานอย่างนั้นเลยเหรอ
นานมาก
ไปนะรู้ไหมพี่พศระยะทางเขา ห้าจุดห้า กิโลเมตรหรือว่าห้ากิโลครึ่งคือระหว่างเดินขึ้นไปเนี่ยห้ากิโลครึ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็
ไปต่อพื้นราบอีก
เราเราอะเราก็จะแบกของเพราะว่าเรา
อืม
ใช่
หวังว่าเราจะเอาไก่ข้าวเหนียวน้ำไปกินแต่เชื่อเปล่าว่าเราทิ้งทุกชิ้นระหว่างทางถ้าเราไม่จะมัน
ไปกินไปกิน เพราะอะไรพี่
เพราะมันเหนื่อย
เหนื่อยมากนี่แค่ทางลาดชันนะแล้วคุณต้องเดินพื้นราบต่อไปอีกแบบสามจุดแปดกิโลอะ
เหนื่อยมาก สามจุดแปดกิโล
ครับ
แต่ว่าถ้าไม่ฟิตเนี่ยขึ้นยากเลยทีนี้มันก็มีเรื่องราวถกเถียงกันว่าเอาล่ะภูกระดึงจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะว่าเขาจะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึง
อืม อืม
อืม
แล้วจะดีกับภูกระดึงจริงหรือพอมีข่าวออกปุ๊บก็เกิดปัญหาปั๊บนะคะเพราะว่าหลาย
อืม อืม
ยังไงพี่
หลายฝ่ายเขาคิดไม่ตรงกัน
และฝ่ายไม่ยอม
อืม
เขาบอกว่าเสียงแตกแหละเป็นประเด็นที่ถกเถียงในโซเชียลว่ามีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยกับการสร้างกระเช้า
อืม
ครับ
อ่าคนเห็นด้วยนะส่วนใหญ่ก็มองว่าดีเพราะมันเป็นการพัฒนาพื้นที่ไปในตัว แถมขึ้นลงง่ายสะดวกสบายขนสัมภาระง่ายเก็บขยะลงมาทิ้งรักษาความสะอาดก็ง่ายแต่ถ้าถ้าทำแบบนี้น่าจะกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวที่ไม่อยากเดินขึ้นเองหรือคนที่มีปัญหาสุขภาพไปเที่ยวมากขึ้นเศรษฐกิจก็น่าจะดีขึ้น
เอา
ขึ้นไป
แต่จริงๆแต่จริงๆถ้ามี
ไป
มีก็ดีป่ะ
กระเช้า ก็มีกระเช้าก็มีส่วนกระเช้าแต่ทางเดินก็
ถ้าเดินก็ต้องมีอยู่
ก็เอาไว้เหมือน
ยังมีเหมือน
ก็ต้องมี
เดิมใช
เดิม
อยู่
แต่แต่แบบว่าส่วนใหญ่บ้านเราอ่ะคือภูกระดึงตอนนี้ถึงไม่มีกระเช้าคนก็แน่นบนภูแล้ว
่ ใช่
แน่นมากนะครับไม่
แต่จริงๆแล้วมันมีอย่างนี้ด้วยนะ คนที่เดินนะตอนนี้คือไปกะไปนอนอย่างเดียวแต่ถ้าคุณมีกระเช้าคุณสามารถขึ้นไปดูวิวแล้วลงมาได้
อืม
อืม
ถ้าคุณจัดระบบระเบียบไม่ว่าจะเรื่องการขยะหรืออะไรก็ตามให้แบบออกมาได้ดีมันก็น่าสนใจอยู่นะคะ
ไม่แต่มันมีคนที่
แต่ผมว่าควรมีป่ะพี่พศมีก็ดี
พี่ว่า มันมันมีก็ดีแต่ไม่มีก็ได้เพราะว่ามันเป็นอะไรภูกระดึงมันเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติ
มีอันนี้ด้วยนะเขาบอกว่าลูกหาบจริงๆแล้วต้นตระกูลเขาที่เป็นลูกหาบมาเขาก็ไม่อยากให้ลูกเขาสืบต่ออาชีพนี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาสุขภาพ
นั่นแหละ
เออ